你好，我叫สิงหา，我喜欢吃汉堡，งำงำหมูแดง
แม่แม่บ้านไหนหากิจกรรมช่วงปิดเทอมลองให้ลูกเรียนภาษาจีนออนไลน์กันดูค่ะ อยู่บ้านก็เรียนได้ไม่ต้องฝืนลูกบ้านนี้ชอบมากค่ะ
ช่วงนี้สิงหาปิดเทอมจูนก็เลยให้สิงหาเรียนภาษาจีนเสริมผ่านแอป LingoAce เป็นแอปพลิเคชันที่เราสามารถเรียนอยู่บ้านก็ได้ ได้เรียนกับเหล่าซือที่เป็นเจ้าของภาษาเลยเฮียสิงห์บอกว่าชอบมากๆ อยากเรียนกับเหล่าซือทุกวันเลย บทเรียนที่เรียนกันในวันนี้ก็จะเป็นการแนะนำตัวแล้วก็เป็นประโยคสั้นๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ระหว่างเรียนเหล่าซือก็จะมีเกมสนุกๆให้ลูกทดสอบความจำด้วยคลาสที่เฮียสิงห์เรียนก็จะเป็นการเรียนตัวต่อตัวกับเหล่าซือใช้เวลาประมาณ 25 นาทีบอกเลยว่าลูกไม่มีเบื่อเลยสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่หากิจกรรมให้ลูกทำช่วงปิดเทอมและได้ความรู้ไปด้วยแนะนำที่แอปนี้เลยค่ะ LingoAce เดี๋ยวจูนทิ้งพิกัดลิงก์ทดลองเรียนฟรีไว้ให้ใต้คลิปนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย